จังหวัดพะเยา มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน เป็นอาณาจักรที่มีความรุ่งเรืองทั้งศาสตร์และศิลป์ มีวัฒนธรรม ประเพณีที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันมีความเป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะงานศิลปะ จังหวัดพะเยาในอดีต แม้จะเคยเป็นหนึ่งในอาณาจักรล้านนา แต่พะเยายังมีศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ และถือว่าเป็นยุคสมัยหนึ่ง ในศิลปะที่เทียบคู่ความเจริญกับศิลปะสุโขทัย ความเจริญของศิลปะล้านนา หรือศิลปะพะเยา มีความโดดเด่น เป็นอัตลักษณ์ที่มีชื่อเสียง เช่น พระพุทธรูปหินทรายเป็นต้น กลุ่มต้นกล้าสลาเมือง ศูนย์เรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดพะเยา เปิดสอนทักษะให้แก่เยาวชน และประชาชนที่สนใจเรียนรู้งานด้านศิลปะทุกแขนง นายบุญชูช่างคำ อาจารย์ประจำศูนย์เรียนรู้ศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตพะเยากล่าวว่า
ครับกลุ่มต้นกล้าสละเมืองที่เราก่อตั้งขึ้นมานี้ก็ มีจุดประสงค์หลักๆก็คือ จุดประสงค์คือเพื่อจะสอนนิสิตนักศึกษาของมหาลัยจุฬา ทางมหาลัยจุฬานี้เราก็ได้ก่อตั้งศูนย์ศิลปะขึ้นมานะครับ แล้วก็มี ที่มาสนใจก็มีมอพะเยานะครับฝ่ายสถาปัตย์ที่มาเรียนที่นี่ก็มีเรียน ปั้นแกะแล้วก็มีเยาวชนที่สนใจงานศิลปะนะครับอย่างน้องอัน นะฮะคนในชุมชน วัดพระศรีโคมคำตรงนี้นะครับ ที่สนใจมา งานปั้นก็มีหลายๆท่านนะครับที่มา เรียนตรงนี้เรียนวาดเรียนปั้นเรียนแกะนะครับ ก็ จุดประสงค์หลักๆของเราก็เพื่อจะให้ เยาวชนสืบ เจตนารมณ์ ศิลปะพื้นบ้านล้านนาของเราก็มีงานปั้นงานแกะงานวาดนะครับ งานแกะสลักก็มี พี่จำลอง พี่จำลอง หรือนาย สุบัน นะครับที่สอนงานแกะ ส่วนตัวผมกับครูครูออสอาจารย์ออสหรืออาจารย์ ดิเนศนะครับ และได้สอน งานวาดงานดออิ่งนะครับกับเยาวชนที่สนใจงานศิลปะด้านนี้นะครับ แล้วก็มีครูจุ้ยครูซบที่สอนโรงเรียนเทศบาลสองนี่ก็มีงาน ผ้าบาติกนะครับงานพื้นบ้าน หลายๆอย่างที่เรารวมตัวกันขึ้นมาก็ได้รับการสนับสนุนจากมหาลัยจุฬานะครับ ที่ให้เปิดศูนย์ศิลปะตรงนี้นะครับเพื่อเยาวชนใน ท้องถิ่น ได้มีอาชีพ นะครับได้มีอาชีพ ต่อยอดจาก การเรียนนะครับไป ประกอบอาชีพต่างๆนะครับที่ต่อยอด ก็หลักๆของเราก็มี จุดประสงค์ ภูมิปัญญาชาวบ้านหลายๆอย่างที่มารวมตัวกันมีช่างสิบหมู่
คือก็แบบเห็นเห็นเคยเห็นแบบว่าเอ่อ เคยมาดูแล้วก็แบบว่าลุงเขาแกะสวยแล้วแบบว่าเอออาจารย์ในในเมื่ออาจารย์แบบว่าให้มาหาอะหยังที่สนใจก็เลยลองมาแกะดูเป็นกลุ่ม
คนภาคกลางพอดี
ค่ะก็ไม่ใช่คนที่นี่ค่ะ ก็เลย อ่า เห็นงานฝีมืออย่างนี้ก็เลยสนใจค่ะ ก็เลยลองมาเรียนกับเพื่อนๆดู
เยาวชนที่สนใจที่จะเรียนแกะตรงนี้นะครับก็ เออเรียนวาดตรงนี้นะครับขอโทษที่เรียนวาดตรงนี้ก็มาฝึกงานดออิ่งฝึกงานเส้น เส้นตั้งเส้นนอนเส้นทุกอย่างนี่ก็คือประกอบเป็น องค์ประกอบที่เราจะมาออกแบบเป็นโต๊ะเป็นต่างเป็นอะไรนะครับแล้วก็มี แสงแสงเงานะครับแล้วก็ ถ้าเรียนพวกนั้นเป็นก็มาเรียนสีน้ำสีน้ำมันนะครับ นี่ก็มีเด็กเยาวชนที่ ผลงานของนิสิตที่มาเรียนตรงนี้นะครับครับและสำหรับงานแกะนี่ก็พี่จำลองหรืออาจารย์สุบรรณนะครับปัญญาดีที่สอนงานแกะนะครับ และสำหรับ
เดี๋ยวเขาเอาผ้ามาห่อเนาะเขาแกะจะได้เนาะ
พี่ออสหรืออาจารย์ออสนะครับ
เออแกะเสาใหม่
นี่ นี่ สอนวาดสีน้ำมันนี่นะครับ สีน้ำมันแล้วก็นี่นิสิตนักศึกษาจากมหาลัยพะเยานะครับมาเรียนงานแกะ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็มีหลายคน ปกตินี้วันเสาร์อาทิตย์ จะเยอะเพราะช่วงนี้เด็กก็ติดสอบบ้างอะไรบ้างครับ ครับเราถ่ายดูเนาะ ถ่ายตรงวาดนี้สักหน่อยไหม โอเค
จุดประสงค์ของการก่อตั้งกลุ่มต้นกล้าสลาเมือง คือต้องการที่จะรักษางานศิลปะให้เป็นเอกลักษณ์แห่งศิลปะล้านนาเอาไว้ เพราะศิลปะเป็นเครื่องมือในการยกระดับจิตใจของคน จึงทำให้มีการรวมตัวกันของกลุ่มคนที่มีรักใจรักงานศิลปะ และพร้อมเปิดสอนทักษะศิลปะหลายแขนงวิชาอาทิเช่น งานวาดลายเส้น งานวาดสีน้ำหรือสีน้ำมัน งานแกะสลักไม้ งานผ้าบาติก งานปั้น งานหล่อโลหะ งานสถาปัตยกรรมล้านนาพะเยา และศิลปะดนตรีพื้นเมือง นายบุญชูยังกล่าวด้วยว่า ตนอยากอยากจะเชิญชวนเยาวชนที่รักและชอบในงานศิลปะ มาเรียนรู้วิชาการทางด้านศิลปะ สถาปัตยกรรม จิตรกรรม เพื่อสามารถนำไปประกอบอาชีพ หรือเป็นวิชาความรู้ติดตัวต่อไป พร้อมทั้ง ทางศูนย์ยังเปิดให้บริการทุกวันไม่เว้นวันหยุด หากผู้ใดสนใจชมนิทรรศการก็สามารถมาได้ทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ส่วนท่านใดสนใจอยากจะมาเรียนวิชาด้านศิลปะก็สามารถเดินทางมารับใบสมัครได้ด้วยตนเอง ที่ศูนย์เรียนรู้ศิลปวัฒนธรรม บริเวณลานจอดรถหน้าวัดศรีคมคำ ตำบลเวียง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา โดยเสียค่าใช้จ่ายเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ตลอดระยะเวลาการเรียน เพื่อร่วมกันสร้างสรรค์งานศิลปะ อนุรักษ์และสืบสานงานศิลปะล้านนาพะเยา มิให้สูญหาย